กศน.ตำบลแก่งผักกูด ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลแก่งผักกูด อำเภอท่าหลวง จังหวัดลพบุรี
ค่ะกศนตำบลแก่งผักกูดของเราเป็นชุมชนต้นแบบนะคะตำบลแก่งผักกูดมีศิลปะประเพณีและวัฒนธรรม มีอาชีพที่สามารถฝึกได้นะคะ และก็มีสินค้าจำหน่าย มีป่าชาวบ้าน มีภูมิปัญญาท้องถิ่น มีแหล่งเรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยว เชิญรับชมณบัดนี้เลยค่ะ เชิญค่ะ
ทางด้านศิลปะวัฒนธรรมประเพณี ชาวตำบลแก่งผักกูด จะยึดถือหลวงพ่อทันใจ ซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่ที่สอง ตำบลแก่งผักกูด อำเภอท่าหลวง จังหวัดลพบุรี ซึ่งเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวตำบลแก่งผักกูดมาช้านาน จะมีการเฉลิมฉลองในวันที่ หก เมษายน ของทุกปี ทางด้านการฝึกอาชีพ ตำบลแก่งผักกูด มีการฝึกอาชีพอย่างมากมายหลายอย่าง และยกตัวอย่างอย่างการทอเสื่อกก การจักสานตะกร้า ซึ่งการจักสานตะกร้านั้นเราได้นำจากการจักสานตะกร้าจากชุมชน ออกจำหน่ายโดยผ่านทาง เฟซบุ๊ก ทาง ไลน์ ตามร้านค้าสินค้าต่างๆ ตอนนี้ตะกร้าของเราได้จดทะเบียนในเรื่องของสินค้า โอท็อป เรียบร้อยแล้ว ท่านใดที่สนใจและสามารถสั่งซื้อสินค้าของเรา ขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ชุมชนตำบลแก่งผักกูดของเรานะคะ เป็นตะกร้าเชือกมัดฟาง ตะกร้าหวายเทียม ถ้าท่านผู้ชมสนใจจากตะกร้าสามารถติดต่อได้ที่ครูกศน.หรือกลุ่มชาวบ้านชุมชนต้นแบบตำบลแก่งผักกูดได้เลยนะคะ ปราชญ์และภูมิปัญญาท้องถิ่นของเรา มีนางสาครเจนะ มีความรู้ในเรื่องของศิลปะ และการประดิษฐ์ ส่วนที่สองคือนายสุเทพ แก้วศรีหมอก มีความรู้ความชำนาญในเรื่องของการเกษตร สามารถถ่ายทอดในเรื่องของการเกษตรให้กับชาวบ้านและชุมชนได้เป็นอย่างดี
วันเนี้ย ที่พวกเราจะได้กิน
แหล่งท่องเที่ยวของชุมชนบ้านท่ากวด
ทานข้าวกลางวันกันนะครับ
จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวริมเลาะเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ มีทิวทัศน์ที่สวยงามและมียังมีซากุระเมืองไทย มีดอกไม้ที่ขึ้นเต็มเลาะริมทาง ประชาชนให้ความสนใจและสามารถมาเที่ยวชมได้ตลอดเวลา มันเป็นช่วงฤดูกาลของหน้าแล้ง